ทุกรูปทุกท่านก็เจริญพรญาติโยม ก็วันนี้มีโอกาสมา แวะมาเยี่ยม อาจารย์นาบุญและคณะสงฆ์ที่ ที่ว่าห้วยเรือใช่ไหมออกเสียงถูกไหมวัดป่าห้วยเรือ
ครับครับห้วยเรือ ครับ
ซึ่ง เป็นเป็นวัดที่ได้ผ่านตั้งแต่โอ้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดปีแล้วแต่ไม่เคยไม่เคยเลี้ยวเข้าไปในซอยนี้
อืม
ผ่านตลอดผ่านตลอดเรือตั้งแต่ก็ตั้งแต่ก่อตั้งวัดสิบแปดปีแล้ว
ครับ
จะเห็นป้ายอยู่ ในวันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมแล้วก็ฟังความเป็นมานิดหน่อยทำไมถึงคณะนี้ที่อยู่ในปัจจุบันนี้ก็ก็ได้มา ซึ่งก็ก็ถือว่าดีเรียกว่าถ้ามาจัดสรร ก็ดีดีใจที่ว่ามีวัดร้างแล้วมีหมู่คณะ มาใช้ประโยชน์ต่อ ที่เราคงจะเห็นกันอยู่ทั่วเมืองไทยก็น่าเสียดาย ก็จะสร้างสร้างเสนาสนะสร้างแต่ว่าไม่ได้ประโยชน์สุดท้ายประโยชน์น้อย เราอยากได้เสนาสนะน้อยแต่ประโยชน์ใหญ่ ก็เลยเห็นแบบนี้ก็ สบายใจ บรรยากาศความรู้สึกเหมือนตอนที่บวชใหม่ๆก็จะไปที่สาขาต่างๆวัดหนองประพง มันก็ไม่ค่อยมีอะไรจะเรียกว่าถนนเทคอนกรีตลาดยางก็ก็ไม่มี
อืม
ไฟฟ้าก็จะถึงแค่ศาลาโรงครัว
อืม
หลังจากนั้นจะไม่ค่อยเข้าไป เงียบ ไม่ใช่ป่าลึกๆเหมือนอุทยาน สมัยก่อนไม่ไม่ต้องเข้าถึงอุทยานเพราะว่าสมัยก่อนก็หมู่บ้านที่นี่ พอละพอค่ำค่ำแล้วมันจะเงียบ มันจะเป็นเองมันความความเงียบสงบ แล้วก็วัดก็เงียบหมู่บ้านก็เงียบก็เลย ตอนกลางคืนเราก็นึกถึง สมัยอดีต เราจะได้ฟังเรียกว่าย้อนย้อนกลับไปในอดีตเพราะว่า เสียงที่เราฟังก็จะเป็นเสียงที่ หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาแล้วก็รุ่นพระธุดงค์เก่าๆตลอดจนถึงพระพุทธเจ้า ท่านเองก็คงจะเคยเคยเคยนอนเคยนอนเคยนั่งและเคยเคยฟังเสียงแบบนี้ อาจจะสมัยก่อนอาจจะมีเสียงเสียงสัตว์เพิ่มมากกว่าทุกวันนี้หน่อยอาจจะมีเดี๋ยวมีเก้งกวางเสือบ้าง ช้างบ้างที่ทุกวันนี้แถวนี้ไม่มีแล้ว แต่ว่าบรรยากาศก็ใกล้ใกล้เคียงกันความหวาดเสียวใกล้เคียงกันความ ความเรียกว่าเหงาที่เรียกว่าถือพรหมจรรย์ ตัดโลกภายนอกออกอันนั้นคือความรู้สึกที่มีมีมาตลอดตั้งแต่สมัยพุทธกาล ก็เลยผมมองพวกเรา วันอาตมาแล้วก็มองครูบาอาจารย์ตลอดจนถึงพระพุทธเจ้าจะกล่าวอ้างว่าอาจจะบารมี วาสนาแต่ละคนต่างกัน แต่พวกเราทุกคนเราตั้งใจบวชออก ออกใช้ชีวิตพรหมจรรย์ เราบวชก็ใช้ ตัวสุมาก็ใช้นติจตุตกรรมทุกวันนี้แต่ถ้าเราย้อนกลับไปที่อดีตก็ รุ่นรุ่นแรกๆมันจะเป็นเอหิภิกขุเอหิภิกขุติภควาอโวจะสวากาโตธัมโมชระบรมจริยัง เพื่ออะไรเพื่อความดับแห่งทุกข์นี่คือคือ การบวชแรกใช่ไหมรุ่นรุ่นแรก นะจงมาบวชภิกษุเถิด พระพุทธเจ้ากล่าว พระธรรมะ เป็นธรรมะที่ตรัสไว้ดีแล้ว ชระพรหมจริยังจงจงประพฤติพรหมจรรย์พรหมจรรย์เพื่อความดับแห่งทุกข์ ก็เลยเป้าหมายของเราก็ไม่ไม่ต่างกันเป็นสิ่งที่เรียกว่าน่าอัศจรรย์ ถึงแม้ว่าวัฒนธรรมประเพณีเรื่องภายนอกมันเปลี่ยน สังคมจะเรียกว่าเปลี่ยน สองพันห้าร้อย ปีเปลี่ยนแต่จริงๆในหลักก็ไม่เปลี่ยน แล้วก็เกิดมาอย่างนี้ ทุกคนก็มีตระกูลเรียกว่าตระกูลดีทางนั้น ประวัติ ก็คือมี มีโอกาสที่จะออกในทางโลกมีโอกาสที่จะ แสวงหากามสุขแสวงกามเที่ยว ทำนี่ทำนู่นไปนี่ไปนู่นมีความหวัง ที่จะมี ครอบครัว ทุกทุกรูปทุกท่านบางบางบางรูปอายุมากหน่อยอาจจะเคยผ่าน ไม่ใช่ว่าเคยมีโอกาสอาจจะเคยผ่าน แต่พวกเราทุกคนถึงจุดหนึ่งในชีวิตที่เราถือว่าไม่เอา มันประโยชน์น้อย กามสุขคือ คือคือสุขน้อยทุกข์มาก อัปปสุโกปะหตุโกกามังเครื่องเรารู้แล้ว ทุกคนเห็นเห็นโทษแล้ว ชัดเจน ก็เลยออกมาทางนี้ เราออกมาทางนี้ เราบวชสายไหนก็ตามก็แล้วแต่ถ้าถ้าเป็นสายเรียกว่าสายปฏิบัติก็คือมามาประกอบด้วยอย่างน้อยสองข้อก็คือพระวินัย เป็นหลักพระวินัยเป็นหลักแล้วก็กรรมฐาน มามา มาร่วมกัน แล้วแต่ระดับศึกษาเราเรียนจะเรียนอภิธรรมจะเรียนพระสูตรอาตมาเองไม่เคยเรียนอภิธรรมนะไม่เคยเรียนบาลี อย่างละเอียดพอดูหนังสือแต่ว่าไม่ไม่ลึกซึ้ง แต่คิดว่าอย่างน้อยต้องมีพระวินัยข้อวัดปฏิบัติกิจวัด แล้วก็ตั้งใจภาวนาตั้งแต่เริ่มต้นที่คำบริกรรมที่พระอุปัชฌาย์ให้ตอนบรรพชาคือพวกเราบรรพชาหนึ่งปีก่อนก่อนอุปสมบท ก็เลยคำว่าเกสาโลมานักขาทันตาตัจโจนี้ คือถ้าถ้าเป็นพระไทยโดยส่วนมากก็บรรพชาอุปสมบทไปเลย ไม่ค่อยได้เอาเกสาโลมานักขาทันตาตัจโจมาเป็นคำบริกรรมจากอุปัชฌาย์ก็ก็ได้แค่สักห้านาที หลังจากนั้นเป็นพระแล้ว อันนั้นก็แค่แค่กรรมฐานเบื้องต้นแต่ในอาตมาเป็นเณรน้อยก็ อาจารย์ต้นด้วยเป็นเณรหนึ่งปี ใช่ไหมบวชเณรหนึ่งปีไหมถึงครบพรรษาก็เลยแรกๆเราเป็นเณรก็ ที่ คำบริกรรมที่อุปัชฌาย์ให้ เกสาโลมานักขาทันตตโจไม่มีไม่มีโอวาทเพิ่มเติม ก็เลยนี่แหละเรียกว่าเบื้องต้น
อืม
เรียกว่าพอที่จะ พอที่จะเข้าใจเยอะนะสำหรับคนที่ พิจารณาดีๆ ทำจิตให้สงบแล้วก็ดูดูแค่แค่ห้าข้อนี้ ก็ได้ได้อะไรก็เลย พูดง่ายๆก็แค่กรรมฐานเบื้องต้น ประกอบด้วยพระวินัยประกอบด้วยกิจวัตร มีอาจารย์ที่ดีมีหมู่คณะที่ดี ก็ถือว่ามันสมบูรณ์เราก็ยัง ยัง ยังก้าวหน้าด้านธรรมได้เหมือนสมัยก่อน พระสูตรที่เราสวดนี่เราสาธยายนะธรรมจักรอนัตตลักขณะอติตปริยายก็สิ่งที่เป็นหลัก สวด เหมือนที่พาออกก็จะทำวัดเช้า ก็เริ่มตั้งแต่พระธรรมภาษิต ปฏิจจสมุปบาทอิทัปปัจจยตานี่คือคือคือหลัก หลักก็จริงๆก็ไม่ไม่เยอะมาก น้อยแต่ว่าถ้าเราเอาไปพิจารณาเอาไปเข้าใจเอาไปตรีตรองไตรตรองกลั่นกรองดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกอนุโลมปฏิโลมโอ้มันได้ประโยชน์มาก และก็เราเจริญกรรมฐานเท่าที่เราทำได้แล้วแต่วาสนาบารมี บางองค์ก็เก่งบางองค์ก็ไม่เก่งอาตมาก็ไปพาออกถ้ามองภายนอกมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ไม่ค่อยได้เข้าคอร์สไม่ค่อยได้ไปไกลเท่าไหร่แต่ว่า ไม่ได้คิดว่าเอ้เราเราแหมทำไมองค์อื่นเวลาเข้าไปสอบอารมณ์คนนี้ได้ได้นี่ได้นู่นเห็นนี่เห็นนู่นแล้วก็ยังไม่เห็นอะไร ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คิดแบบนี้ คือคือผมแบบง่ายๆผมก็จะตั้งใจอยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อยๆฝึกไปฝึกมาพยายามพยายาม แล้ว แค่ดีใจที่เป็นพระ ก็ใช่ดีใจมาก แล้วก็อยู่กับพระสงฆ์อย่างนั้นตอนนั้นสี่ร้อยมีวันหนึ่ง
โอ้
อาตมาจำได้ก็เป็นเป็นพระสวดปาฏิโมกข์สี่ร้อยยี่สิบแปดรูป
อืม
ก็ตกใจเหมือนกันสั่นเลย นั่งกับพระมหาเถระ
อาจารย์จำได้ไหมครับประมาณพศไหนครับอาจารย์
อ่า
ประมาณอ่า
อ่าเอ๊ะทำไมไม่รู้ผมตอนนั้นพรรษาสิบเอ็ดกับสิบสองก็เลยต้องพศ
ช่วง สิบเอ็ดอ๋อ
ก็สามสามสามเก้าก็ต้องสี่สิบสี่แปดสี่เก้า
สามสิบเอ็ด อืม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 ครับครับ
ประมาณนี้แหละ ท่านไปปีไหนปีไหน
ผมไปห้าศูนย์ครับ
อืมสมัยก่อนท่านนิดๆปีสองปี
ครับครับ
ประมาณสี่ร้อยกว่ารูปนะเยอะ
ห้าศูนย์ห้าสองครับครับอืมอืม
มีความรู้สึกว่าโอ้ทุกวันนี้ อยู่อย่างนี้ได้ความรู้สึกเหมือนตอนแรกๆตอนที่เข้าวัดหนองประพง ผมเข้าวัดหนองประพงตอนเป็นเณรน้อยครั้งแรกบวชครั้งแรกอายุสิบแปดพศสามสอง แล้วเข้าไปในวัดป่านานาชาติแบบนี้แหละบรรยากาศแบบนี้เข้ามาแล้วก็เย็นต้นไม้ใหญ่ๆแล้วก็เสียงอย่างนี้เสียง จักจั่นจิ้งหรีดเสียงอะไรไม่รู้ตอนนั้นไม่รู้ว่าเสียงอะไร น่ากลัว แล้วก็ พอพอหลังจากความกลัวแล้วก็ความตกใจหายไปอยู่ในวัดห้าวันบ้างเจ็ดวันบ้างสองอาทิตย์ ก็มีความรู้สึกว่าโอ้ทุกวันนี้ยุคนี้ยังมียังมีแบบนี้เหรอยิ่งมาจากทั่วทั่วประเทศทั่วทั่วโลก แล้วก็เข้าไปดูวัดหนองประพงก็ไปดูโอ้ยังมีแบบนี้ วันประชุมสิบหกมิถุนายนพศสามสองพระพระสงฆ์มารวมมากน่าจะหลายร้อยรูปสาขาวัดหนองประพงทำวัดทำวัด หลวงพ่อชาท่านยังอยู่นะท่านป่วยนั่งรถแค่
อืม
เรามีความรู้สึกว่าโอ้มีอย่างนี้ด้วยนะ มันเกิดปิติ
อืม
เพราะว่าไม่เหมือนที่เราสิ่งที่เราเคยได้เห็นมาก่อน ที่ที่ยุโรปก็เลยก็ตั้งใจ คือพรหมจรรย์ จะว่ามีเป็นความอัศจรรย์ สืบทอดมาตลอด สองพันห้าร้อย ปี และทุกวันนี้เรายังสามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างนี้ได้ ก็เลยไม่เคยมองว่าเอ๊ะเราถึงขั้นไหนแล้วถึงขั้นไหนแล้วจะเป็นอันนี้หรือยังอันนั้นยังได้ญาณนี่หรือยังเพราะว่าเราเราเชื่อว่าแค่ทำไปทำไปเรื่อยๆตาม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 วาสนาบารมีถ้าตั้งใจก็เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะต้องรับประโยชน์ไม่เร็วก็ช้าหน่อยก็ไม่เป็นไร